สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาแนะนำ Nissan sunny neo นะคะ คันนี้เกียร์ออโต้ รถยนต์ปี ศูนย์สาม ไม่เคยแก๊สค่ะ ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะทุกท่าน มีเล่มเอกสารชุดโอนครบเลยนะคะ ภาษีพรบปี หกห้า เป็นรถยนต์สภาพดีนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะคันนี้ ไม่เคยแก๊สใช้น้ำมันล้วนค่ะ เก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะ เลือกใช้เลือกเติมได้เลยนะคะทุกท่าน เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ขับดีเงียบๆเดินเรียบนะคะ แห้งๆเลยนะคะ ห้องเครื่อง เกียร์ออโต้ เปลี่ยนครบ เปลี่ยนสมบูรณ์ดีค่ะ smooth ดีเลยนะคะ สภาพโดยรวมนะคะ พร้อมใช้งานวิ่งทางไกลได้สบายๆนะคะทุกท่าน ออกทริปขึ้นเหนือล่องใต้สบายเลยนะคะ หายห่วงไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ สีสันรอบคันเงางามค่ะ ภายในก็เรียบหรูดูดีนะคะทุกท่าน คอนโซลหน้านะคะ สวยๆ มีตัดเป็นลายไม้ด้วยนะคะ เบาะหนังสีครีมค่ะ ภายในกว้างๆนะคะ นั่งสบาย กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ใช้งานครบ แอร์เย็น ช่วงล่างดีค่ะ เงียบๆนะคะ ขับนุ่มๆ เลี้ยวสุดไม่ดัง ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ ไม่ดังนะคะทุกท่าน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ พร้อมใช้สวยๆแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อดูรถได้ที่ซอยแบริ่ง จังหวัดสมุทรปราการค่ะ มีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะคะ รถยนต์ในคลิปนี้นะคะทุกท่าน ติดต่อสอบถามข้อมูล หรือว่าต้องการนัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเอง โทรหาผู้ขายได้โดยตรงนะคะ ตามเบอร์ติดต่อในคลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน หรือท่านใดดูไม่ทันนะคะ สามารถกดดูที่ใต้คลิปได้นะคะ ตรงคำอธิบายนะคะ จะมีเบอร์โทรพร้อมรายละเอียดใส่อยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินขอลาไปก่อน พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ